ตอนนี้ผมอยู่ชั้นบนของหอแก้วมุกดาหารนะฮะแล้วก็ เจอกับ2ศิลปินที่กำลังส่องอยู่ไม่รู้ว่าส่องอะไรอยู่นะฮะ สวัสดีครับพี่สอนครับสวัสดีครับน้องบอส
ครับ
กำลังส่องอะไรอยู่ครับกำลัง
อ๋อครับผม
ส่องอะไรครับ
นู่นครับ
ส่องสาวเลยครับผม
ผมไม่มีสาระครับข้างบนเลย
นะฮะน้องบอสกับพี่สอน
ไม่ได้ครับมา ครับมาสถานที่ท่องเที่ยวต้องส่องดู
อ๋อต้องส่องนะฮะส่วนมากจะไปส่องบ้านชาวบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่
ครับต้องส่องดู ไม่ครับ <laughs> กำลังส่องพระ
อ๋อส่องพระอ๋อ
เป็นวัดเขาเรียกวัดอะไรนะพี่
ส่องพระ ที่เป็นพระองค์ขาวๆองค์ใหญ่ๆใช่ไหม
ใช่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 ครับแล้วก็จะมีองค์พญานาคอย่างสวยมากเลย
องค์ใหญ่ๆเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวกันด้วย
ครับองค์ใหญ่ ใช่
นะฮะวันนี้เรามากับ2ศิลปินฮาเฮของเรา
ครับ
พี่สอนปกตินี่พี่สอนนี่ก็อยู่แถวจังหวัดแถวๆนี้เลยใช่ไหมฮะ
มหาสารคามครับอยู่ไม่ไกลครับประมาณ3
อ๋อ ครับ
ชั่วโมงถึง
3 ชั่วโมง
ครับออกจากมุกดาหารไปบ้าน
ครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็นี่มาซูเปอร์สตาร์ฮาเฮของเราเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งที่สองแล้วครับที่มุกดาหารเที่ยวก่อนรู้สึกว่ามากับตั๊กแตนชลดา
ครับ อ๋อ
ครับ
นะฮะรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็มีความสุขครับเวลาได้ร่วมงานกับมหานครลูกทุ่งมหานครมาที่ไรก็มีความสุขเป็นกันเองแล้วก็ ขอบคุณสำหรับแฟนๆนะครับ หลายๆกลุ่มหลายๆแฟนคลับ มารอบนี้ก็จะเป็นอีกเป็นกิจกรรมดีๆที่ลูกทุ่งมหานครจัดทุกรอบเลยครับมีความสุขได้ปาร์ตี้กัน
ครับ
ร่วมกิจกรรมกันสนุกสนานครับ
สนุกสนานนะวันนี้ก็ไปเที่ยวเต็มวงแน่นอนนะมาที่น้องบอสบ้างนี่มาเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม เป็นครั้งที่สองครับครั้งที่สองแมนครับผม
ครั้งที่สอง ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
สนุกเหมือนเดิมครับครั้งแรกก็สนุกครั้งนี้ก็สนุกครับเพราะว่า
ฮะ
มาสนุกตรงนี้มันอยู่ด้านบนนี่แหละครับผม
เห็นบอกว่าเต้นมาตลอดทางเลยน้องบอสนะฮะ
ใช่ครับเต้นจนเหนื่อยครับเต้นจนหลับครับ
นะฮะแล้วก็วันนี้พวกเราก็มีซิงเกิลใหม่มาฝากแฟนๆด้วย
ครับ
ครับ
นะฮะของน้องบอสคือเพลง
เพลงอีหลาครับอีหลาซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับผม
ครับเอาปล่อยของซะหน่อยไหม
ได้ครับผม บ่ได้ฝากดอกฟ้าบ่ได้วอนดอกฝนฝากลงไปก็บ่ฮอดเจ้าดอกความคิดฮอดของอายมันฝากอีหยังไปบ่ได้
น้องบอสนะพี่สอนบ้างครับวันนี้มาเห็นบอกมาเต็มวงด้วย
ครับ นำงานเพลงใหม่เพลงเก่ามาฝากนะครับ เพลงใหม่ คือในค่ายสินชัยเรคคอร์ดก็จะเป็นงานเพลงผัวใหม่
ครับ
ที่จะโชว์พรุ่งนี้นะครับก็จะมีหนองบัวแดงแทงใจแล้วก็เพลงเก่าๆก็จะเป็นผัวเก่า
อ๋อฮะ ครับ อืม
อะไรประมาณกระท่อมทำใจอะไรเงี้ยครับ
ครับเอาปล่อยของนิดนึงครับพี่สักหน่อยนึง
เอาผัวใหม่เนาะ
ได้ครับ
ครับผม บักผัวใหม่ สิใส่ใจ ให้เกียรติเจ้า ให้ผัวเก่าคนใจหนาวมันเสียดาย
เอาปรบมือปรบมือนะครับเดี๋ยว
นิดหนึ่ง
นิดนึงเดี๋ยวไปติดตามเต็มๆบนเวทีคอนเสิร์ตได้แล้วตอนนี้เดี๋ยวให้พี่ๆเขาส่องกันต่อนะ
ครับ ใช่
<laughs> เดี๋ยวเราไปเดินดูต่อโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับเชิญส่องกันต่อนะครับ ช่วงของมหานครชิววันนี้นะครับผมอยู่ที่รอยพระพุทธบาทวัดภูมโนลมนะฮะซึ่งถ้ามาเที่ยวที่นี่ต้องมาไหว้ขอพรนะฮะหลวงปู่พญานาคศรีมุกดานะฮะซึ่งมีคนได้โชคเป็นจำนวนมากอันนี้อยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะก็มีคนถูกหวยแล้ว18ล้านบาทนะฮะก็เข้าไปขอพรหลวงปู่ได้นะฮะแล้วก็องค์พระพุทธรูปสีขาวขนาดใหญ่นะฮะเดี๋ยววันนี้พวกเรานะฮะมหานครชิวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันครับ ตอนนี้อยู่กับผมหมีคณัชชัยนะในช่วงของมหานครชวนชิมนะฮะตอนนี้เรามาซูเปอร์สตาร์ฮาเฮนะฮะที่จังหวัดมุกดาหารและผมก็อยู่ที่ร้านครัวไส้ง่อนวันนี้จะมีอะไรเด็ดๆตามผมมาเลยครับ วันนี้เมนูที่เราจะพามาชมกันนะฮะก็จะเป็นพวกอาหารเวียดนามนะครับมีพวกปอเปี๊ยะสดนะครับมีเป็นสลัดไข่นะครับมีหมูยอแล้วก็มีแหนมเนือง ความอร่อยยังไม่หมดเท่านี้นะครับเดี๋ยวยังไงลองติดตามต่อไปเลยครับ ของร้านสุดสวยนะต้องถามคุณเอเลยนะว่ามาที่ร้านครัวไส้ง่อนต้องสั่งเมนูอะไรครับ
ค่ะ อันดับแรกก็คงเป็นแหนมเนืองค่ะ แล้วก็ขนมเบื้องค่ะ ขนมเบื้องเราจะเป็นแบบโบราณค่ะ จะไม่แผ่นใหญ่เหมือนที่ทุกคนเคยเห็นนะคะ แล้วก็จะมี ปากหม้อค่ะ ปากหม้อที่นี่จะแป้งเหนียวบางค่ะ ไส้แน่นค่ะ ก็คือ3เมนูที่อยากให้ทุกคนมาลองค่ะ
นะฮะถ้าเรามาเที่ยวที่มุกดาหารนี้ร้านนี้อยู่ตรงประมาณตรงไหนครับ
ก็คือถ้าจะอยู่ในใจกลางเมืองอะค่ะ ก็คือจะห่างจากตลาดอินโดจีนไม่ไกลค่ะ ก็คือใกล้แหล่งท่องเที่ยวค่ะ ไปตลาดอินโดจีนห่างจากร้านประมาณ 5-10 นาทีค่ะ
ครับ
ค่ะ อยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะหาไม่ยาก
ก็เมื่อกี้ ดูหลายๆเมนูแล้วทำให้ผมท้องร้องหนักมากเลยนะครับ <laughs> นะครับก็อยากจะให้คุณเอฝากอะไรกับคุณผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าใครมามุกดาหารนะคะ อยากทานอาหารเวียดนามที่เป็นสูตรต้นตำรับจริงๆ ก็เรียนเชิญที่ร้านครัวไซง่อนได้นะคะ เปิดทุกวันค่ะ เวลา 8 นาฬิกาถึง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ
ครับผมขอบคุณคุณเอมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปชิมกันผู้ชมครับตอนนี้อาหารที่ขึ้นชื่อที่สุดในจังหวัดมุกดาหารก็อยู่บนโต๊ะแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะชิมไปด้วยเลยนะครับ อันนี้เราจะมาเริ่มที่ ปากหม้อเวียดนามนะฮะโอ้แป้งบางมากเลยนะครับ ลองจิ้มหน่อย เส้นมันบางมากเลยนะแล้วหมูสับมันก็กับผักเนี่ยมันละมุนมากเลยกินแล้วแบบนุ่มลิ้นละลายในปากเลย นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นที่ขนมเบื้องนะฮะ นี่เป็นไฮไลท์เลย นะครับโอ้โห แป้งนี่กรอบมากเลยนะครับ นะครับอันนี้เป็นขนมเบื้องนะฮะจะเด็ดต้องชิมที่แป้งเลย คือ แป้งมันจะไม่หนามากเกินไปแล้วมันกรอบมันพอดีคำ อร่อยครับอันนี้ก็อร่อย เราทีนี้มาที่ ก๋วยจั๊บยวน นะฮะจับยวนลองดู โอ้โหดูเส้น เส้นนี่ร่วนมากเลยนะครับ ลูกชิ้น คือเส้นมันแป้งมันจะบางมาก มันเคี้ยวแล้วมันแบบมันจะนุ่มมากเลยมันกลมกล่อมมากแล้วก็ลูกชิ้นก็ นิ่มมากเหมือนเป็นหมูเส้นหมูดีมาบดนะฮะ แล้วก็น้ำซุป เนี่ยเขาปรุงรสมาพอดีแล้วถ้าคนกินง่ายๆเนี่ยไม่ต้องปรุงต่อเลยสามารถกินอย่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มาอีกหนึ่งเมนูนะฮะคือแหนมเนืองนะฮะนี่ก็เป็น น่าจะเป็นเมนูขึ้นชื่อเลย ผมใช้ผักสดๆเลยนะ นะฮะอันนี้ใช้ผักสดๆเลยขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ นี่เลยกระเทียม โอ้โห คำมันจะโตโตนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าทำให้หิวตอนนี้นะครับ คือผักเนี่ยค่อนข้างสดนะฮะแล้วก็ ตัวหมูก็ เนื้อแน่นนะกระเทียมเครื่องเคียงทุกอย่างสดหมดเลย ครับผมทั้งหมดนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าถูกใจสาย healthy แน่นอนครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศลาวนะฮะแล้วก็ที่คุณเห็นอยู่นี่คือพระธาตุอิงฮังนะฮะเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของประเทศลาวนะเดี๋ยวเราจะไปทำการสักการะบูชาเสร็จแล้วนะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณเที่ยวในประเทศลาวด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมหมีคณัชชัยนะในช่วงของมหานครชวนช็อปนั่นเองนะฮะและตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศลาวนะฮะในช่วงของนี่เลยฮะโอดอป1เมือง1ผลิตภัณฑ์นะฮะของบ้านเรานี่1ตำบล1ผลิตภัณฑ์แต่ของเขาเป็น1เมือง1ผลิตภัณฑ์จากประเทศลาวนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมพร้อมกันครับ อันนี้เป็นตัวอักษรลาวนะครับ ที่เจ๋งกว่านั้นครับ Dictionary ลาวครับผม นะฮะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน นี่เลยฮะ สินค้าพื้นเมือง แคน อันนี้ก็เป็นพินนะฮะโอ้โหมีบอก นะครับนอกนั้นก็จะเป็นของที่ระลึกนะครับเดี๋ยวลองมาดู นะฮะ อันนี้เป็นเสื้อนะเป็นเสื้อ นะครับลองมาดูด้านนี้บ้างดีกว่านะฮะ อันนี้จะเป็นงานฝีมือละ เดี๋ยวนะ 750,000จะเป็นเรื่องของเสื้อผ้านะครับ เซลล์นะจาก 74,000 เหลือ 67,000 โอ้โหมาที่นี่ยังใช้เงินพอสมควรนะฮะแต่นี่เป็นกีบนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นโซนผ้าสิ้นนะ อันนี้จะเป็นผ้าสิ้นละ ครับและทั้งหมดนี้นะฮะก็คือมหานครชวนช็อปนะครับจากโอดอปนะที่ประเทศลาวนะที่จังหวัดมุกดาหารเราข้ามมาซูเปอร์สตาร์ฮาเฮนะฮะส่วนทริปหน้าเราจะพาไปช็อปที่ไหนก็ติดตามกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ